สวัสดีครับ ตอนนี้ EP 2ครับ ขัดมอนิเตอร์ไมค์ครับ ไมค์ที่ผมใส่นะครับ CNC นะครับ CNC ใส่ละนี่นะครับ 778โฟกัสทำไมอ่ะ ห่วย แหมมันคือบ่โฟกัสให้ผม789นะครับ ไมค์ CNC นะครับ ตัวนี้ครับเดี๋ยวผมใส่นะครับ ใส่ดีนะครับผม อุ้ยไมค์สองชุดนะครับยูโรเทค ตอง7เห็นอยู่ดอกตี้เนาะนี่ตอง7ได้ยินข่าวมาว่า2564แม่นบ่แม่นแล้วครับว่าสิเปลี่ยนคลื่นความถี่ของรัฐบาลกำหนดนะครับ ช่วง800ขึ้นไปนะครับ ผมคิดว่ามื้อนี้ก็สิได้ขายออกเบิดละมั้งผมเบิ่งทรงนะครับจักสิขายได้บ่บุ เฮาไว้นำร่องนำบ้านนำเรือนซื่อๆนี่สิมีสิผิดกฎหมายบ่ผมก็บ่รู้นะผู้ใดรู้ช่วยตอบคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปผมมาให้นะครับ ผมก็บ่รู้นะ เพราะว่า เขาเจ้าผมได้ยินเขาเจ้าว่าจะว่า ไปให้บริษัทเขาเจ้าปรับแต่งคลื่นให้นะครับ ถ้าสิไปให้บริษัทเขาเจ้าแต่งคลื่นให้เราซื้อตัวใหม่บ่ดีกว่าบ่ครับ อาจจะบ่ท่านมีค่าใช้จ่ายนะครับถ้าบ่มีค่าใช้จ่ายก็ผมก็อยากเอาส่งไปให้เพิ่นเฮ็ดอยู่นะครับ CNC ตัวนี้ครับใส่ดีนะครับ ผมว่ามันใส่ดีนะครับ ผมใส่ที่นี่ครับยูโรเทคตอง7นะครับผม นะครับ ไมค์สองตัวนะครับ ไมค์สองตัว เป็นหยังคือว่าขัดไมค์ใส่มอนิเตอร์เพราะว่าไมค์แต่ละยี่ห้อมันบ่คือกันนะครับหัว บางตัวออกโทนกลางแหลมแสบๆบางตัวออกโทนเบสนะครับ บางตัวนะครับ และอีกอย่างหนึ่งจุดประสงค์ครับ หอนครับผม ว่าเฮ็ดให้มันหอนนะครับนี่ตอนนี้ไม่ศูนย์สั่งไว้0 dB นะครับ นี่นะครับถามว่าแห้งบ่ แห้งนะครับ0 dB สำหรับผมดิ อ่ะลองเบิ่งครับ เช็คเช็คทดสอบ two two ทดสอบฟังเสียงนะครับผมฟังเสียงเช็ค เพอร์เฟกต์ก่อน เช็คเช็คเช็คทดสอบเช็คเช็คเช็ค two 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 นะครับที่ผมบอกอยู่หน้าตู้นะครับ เช็คเช็คเช็คทดสอบทดสอบ two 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 ผมลองนั่งนะครับผมก็บ่กล้าผมอยากมันหอน เช็คเช็คเพราะผม เอา gain หน่อย0 dB เลยนะครับเช็คเช็ค ทดสอบเช็คเช็คนี้นะครับไกลปานใดเช็คเช็ค two two ทดสอบเบิ่งไมค์ครับ หนึ่งไมค์นะครับ ส่ำนี้ก็ถือว่าผ่านนะบ่ต้องเอาไปจูหรอกครับ เพราะว่ามันเป็นไมค์ RTA ครับมันบ่รู้แล้วครับนี่ก็ แกงไก่นี่ก็รู้แล้วครับนี่มีอีดๆอยู่นี่ครับแต่ว่าผมว่าผ่านเลยนะครับ นี่
เช็คเช็คทดสอบ1 2 3 4 5ทดสอบเช็ค one two two ผลจากการเฮ็ด นี่นะครับผลจากการเฮ็ดแบบนี้นะครับมันสิได้ความถี่ที่มันเกินออกมานะครับนี่ ดีเลยแหละครับบ่หอน เช็คเช็คคุ้มความคุ้มไก่ครับครับมัน เช็คทดสอบ two two ผมจะลองเปิดเอฟเฟกต์มึงนะครับผมเช็คเช็ค
0 dB ก่อนนะครับนี่ไม่
เช็คเช็คเบิ่งครับเช็คเช็คทดสอบทดสอบเช็คเช็ค
มันโฟกัส ที่มาโฟกัสนี่ดิ
เช็คเช็คเช็คนี่นะครับเช็คเช็ค two two ไม่เจ็ดนะครับทดสอบเช็ค one two two EQ นะครับที่เฮ็ดไว้ เช็คทดสอบ two
ผมจะเปิดเอฟเฟกต์
ผมจะลองเปิดเอฟเฟกต์บ้างครับ เช็คทดสอบ ทดสอบเช็ค one two ทดสอบทดสอบ two อันนี้เอฟเฟกต์มอนิเตอร์นะครับผม two two ทดสอบเช็คเช็ค one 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 two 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 แล้วก็คนมักบ่มักนะครับเดี๋ยวผมนั่งให้เบิ่งเลย แล้วก็คนมักบ่มักนะครับเอฟเฟกต์แต่ว่า พอเราผสมประสานเสียงดนตรีลงไปแล้วเอฟเฟกต์มันจะบ่หลายนะครับถ้าเราหลอดจังซี่เอฟเฟกต์หลายครับผม เช็คทดสอบ one two two ทดสอบสวัสดีครับเช็ค one two ทดสอบ two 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 ทดสอบเช็คผม นี่ครับจากการที่บ่ฮอน
นี่นะครับเขาบ่ต้องเอาไปจูหรอกครับเพราะมันไมค์ RTA นะครับผม อันนี้ผมเฮ็ดคร่าวๆ
เบื้องต้นให้เบิ่งนะครับแต่ว่าใส่ได้ดีๆนะครับผม เช็ค one two two ใส่ได้นะครับโปรแกรมนี้ที่ผมบอกไว้ในคลิปแรกนะครับไปโหลดมาแล้วก็เฮ็ดนะครับ วัดระยะที่ กาวานักร้องอยู่กับดนตรีอยู่นะครับผมลองเบิ่งนะครับผมวัดแล้วครับนี่ใกล้ๆเลยเช็คเช็ค two two ส่ำนี้บ่ฮ้อนก็ work แล้วครับโอเคแล้วนี่ ทดสอบ two two two
อีกตัวหนึ่งครับ อีกหนึ่งตัว เช็คเช็ค เอฟเฟกต์
เช็คเช็คตัวที่8นะครับนี่ เช็คเช็คว่าหันตัวที่7นะครับผมเช็คเช็คทดสอบ two two สวัสดีครับเช็ค one two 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 ทดสอบเช็ค เช็ค one two ทดสอบเช็คเช็ค two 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 เช็คทดสอบเช็คเช็ค one two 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 ทดสอบเช็ค one two two เช็คทดสอบทดสอบเช็ค one two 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 ทดสอบเช็คเช็คเช็ค ทดสอบเช็คเช็คทดสอบ1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เช็ค one two two ทดสอบ นี่นะครับ ไมค์ตัวหนึ่งเช็คทดสอบ1 2 3 4 5เช็ค two two
ส่ำนี้ก็เวอร์แล้วนะครับบ่ต้องไปจูหน้าตู้หรอกครับ <laughs> ผมอยากมันหอนคือกัน เพราะว่ามันไม่อาคีนะผมบอกละ ส่ำนี้ก็ผ่านแล้วล่ะครับ
เช็คทดสอบเช็คเช็คทดสอบนี่ไกลครับแล้วครับนี่เช็คเช็ค two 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 0 dB คือเก่านะครับ นี่8นะครับ เบิ่งเลย8เช็ค
0 dB เนี่ย 0 dB นะครับ
เช็ค
ใส่เอฟเฟกต์ก่อน
เช็คทดสอบ two two ทดสอบเช็คเช็คเช็ค
เนาะ ไปปิดอยู่หน้านี่ดินี่ เอ้าผมก็ว่าอยู่ ว่าเรื่องตัวนี้ขึ้น
เช็คทดสอบ ทดสอบเช็คเช็คผมใส่เอฟเฟกต์นะครับเช็คทดสอบ two two เช็คทดสอบทดสอบทดสอบเช็ค two one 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 two two สวัสดีครับเช็ค one two ทดสอบประมาณนี้นะครับผม ฮะ เช็คเช็คไม่แต่ไม่ทั้งสองตัวเช็คให้มันใกล้เคียง
กันนะครับ พยายามเช็คให้มันใกล้เคียงกัน มันอย่างนั้นนะเพราะว่าหมอลำบางคน พอใส่ไม่ยิ่งเพิ่นสิหยิบไมค์เพิ่นสิเรียกตัวใดที่หมอไมค์ดีๆครับทุกคนล่ะเพิ่นสิเรียกไปนะพยายามเช็คไมค์สองตัวมัน ซ้ำๆกันนะครับ ส่วนมากที่ผมเคยพ้อมาเนาะครับ ไมค์ ชุดหนึ่งสิมีตัวหนึ่งดังดีแม่นบ่บุอันแม่นกะใต้คอมเมนต์ให้ผมได้เด้อ ชุดหนึ่งสิมีตัวหนึ่งดังดีครับสัญญาณดีและอีกตัวหนึ่งสัญญาณบ่ดีนะครับ ที่เจอมาหลายๆนะครับ ประมาณนี้ นะครับผม
เช็คทดสอบ เช็คให้มันใกล้เคียงกันนะครับ บ่เต็มร้อยวันไหนก็ได้ครับให้มันใกล้เคียงกันก็พอเช็คทดสอบ ทดสอบเช็ค one two two ใส่เลยนะครับผมนี่นะครับเช็คไม่เช็ค one two two สวัสดีครับเช็คเช็คทดสอบ two two ทดสอบ
นี่นะครับที่ผมใส่ มือเซ็กส่วนมากผมก็ใส่อยู่แค่นี่ครับ <coughs> ไมค์สองตัวนี้ครับ CNC <coughs> ตองเกตผมบ่ค่อยใส่หรอกครับ มันหลายกว่าครับมีคมเต็ม เอาง่ายๆ ผมก็ใส่แค่มี16ช่องหนึ่งนะครับผมก็อยากเปลี่ยนไปอยากเปลี่ยนอยู่ครับบ่มีเงินช่วงนี้เศรษฐกิจก็บ่ดีนะครับนี่ ประมาณนี้ครับ power ที่ใส่ สีแชนแนลนะครับประกอบเองนะครับ ติดต่อได้นะครับนี่ก็ติดต่อได้นะครับ สีแชนแนลนะครับ <coughs> ผมเน้น สีออกเลยนะครับ แต่ว่า ถ้าพวก18 X32 มันสิมี6ออกบ่ผมจำบ่ได้ครับแต่18 6ออกนี่ล่ะ X32 ก็สิประมาณ8บ่8ก็6 8ล่ะผมว่า X16 มันสิมีอยู่4 12สิมีอยู่2หรือ ประมาณ2หรือ4ผมจำบ่ได้นะครับ ก็จะมีออก1ผมใส่ออก1นะครับ ออก1 front 1ออก1บานๆเท่านะครับมอนิเตอร์1ไม่หลอกนะครับผมแยกนะครับ ออก2มอนิเตอร์2มันใส่เป็นด้านซ้ายนะครับของนักดนตรี มอนิเตอร์3มันใส่เป็นด้านขวานักดนตรี มอนิเตอร์4ผมเห็นอยู่ตัวนี้นะครับเป็นของกลองนะครับเป็นของมือกลองนะครับที่ผมเห็นอยู่นี่ นี่นะครับเป็นของมือกลองทุกค่า ที่ผมเซตไว้นะครับ ผ่านการจูนมาเบิดนะครับทุกค่า การจูนการหยังเห็นนะครับเพราะเห็นมันหอนนะครับ ทุกค่านะครับ ประมาณนี้นะครับผม มีหยังอยากให้เฮ็ดคลิปหยังกะเม้นไว้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมสิ มาเฮ็ดมาตอบคำถามที่ อันนั้นนะครับผมคลิปนี้ จบแล้วครับสวัสดีครับ
คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ นะคะฝันดีทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณ ทุกท่านวันนี้นะคะเสียสละเวลาอันมีค่าของทุกท่านนะคะวันนี้มาฟังหลองฟังล่ำนะคะขอบพระคุณไปยังคณะเจ้าภาพเจ้าสถานสุภูสุคนล่ำ ลายพินพิเศษสำหรับพี่แว่นค่ะ ขอบคุณค่ะ